สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซีแปดนะครับพามาเบิ่งพ่อพันธุ์วันละตัวนะครับเดี๋ยวจะขอตัดต่อคลิปเทละโตเทละโตฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตัวนี้ฮุสตันนะครับฮุสตันใหญ่มาทางร้อยเอ็ดเฮาแล้วนะครับ ครับผม
ราคาพิเศษครับเฉพาะมืองานครับ
เฉพาะมืองานมือนี้จักจักมือไอ้
รุ่นกับขายราคาปกติ
มือนี้ให้จักหลอด
สิบห้าครับ
สิบห้าอยู่ <laughs> เมื่อกี้ได้ยินว่าสิบแปดกับผมฮุสตันค่า
ครับว่าสี่หมื่นก่อน
กับผมค่าโตหลายปันใดก็ไอ้
หนึ่งล้านหาหมื่นครับ
หนึ่งล้านหาหมื่นนะครับตอนนี้ไปไปสังกัดอยู่ไสแล้วพี่
น้องแดงฟาร์มครับ
หนองแดงฟาร์มนะครับ
อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
กับผมเดี๋ยวขอตัดถ่ายทางออกทางช่องนายฮ้อยซีแปดนะครับขอบคุณหลายๆนำหาเบิงมาหลาย
ครับครับ
หลายสนามแล้วนะครับตอนนี้ไปอยู่เป็นหัวลอยเอ็ดเฮาแล้วหาพ่อแม่พี่น้องสนใจนำเชื่อชุดเท่าใดไอ้
ชุดหนึ่งพันสิบห้าหลอดครับ
หนึ่งพันสิบห้าหลอดขอผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
ครับศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดหกแปดสอง
เจ็ดหกแปดสอง
สี่สองสองครับ
สี่สองสองไก่บริเวณผสมให้น้ำบ่มีมี
กะมีหมอมีทั่วครับทั่วประเทศเลยครับ
กับผมขอสายฮุสตันนะครับเดี๋ยวผมขอท้ายรอบๆนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ
มีหมอ
สีบ่ได้ตัดต่อนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ฮุสตันตัวจริงไปออกมาไกลๆเลยนะครับนี่ครับ ฮุสตันนะครับฮุสตัน นำเชื่อชุดละพันนะครับชุดละพันค่าโตนี่แหละครับงัวโตละล้านนะครับโตละล้าน ซื้อขายกันจริงในสนามนะครับปรากฏว่า รีดน้ำเชื่อได้แล้วชุดละพันนะครับ ไปอยู่ร้อยเอ็ดฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ครับพ่อพันธุ์วันละตัวเฮามื้อนี้ขอเสนอฮุสตันนะครับฮุสตัน ครับผม ครับผม ขอบคุณทีมงานฮุสตันหลายๆนะครับที่ให้นายฮ้อยซีแปดไทยทำขอบคุณครับ